ประกาศขอม็อบ อย่าฝ่าแนวรั้วเข้ามา ไม่งั้นต้องฉีดน้ำเตือน ราษฎรโห่ลั่นสนามหลวง ไม่พอใจเจ้าหน้าที่ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมต่างที่มีการประกาศนัดหมาย โดยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แกนนำเตรียมประกาศจุดหมายเคลื่อนการชุมนุมไปยื่นจดหมาย ซึ่งได้มีการประกาศว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ให้ผู้ชุมนุมรอฟังสัญญาณจากซาเล้งแดงที่ติดตั้งเครื่องขยายเครื่อง สี่คัน ที่จะใช้สื่อสารกับผู้ชุมนุม โดยตอนนี้ซาเล้งแดงได้เตรียมพร้อมแล้ว ส่วนบริเวณแยกคอกวัวฝั่งกองสลากเก่า มีการนำแผงเหล็กมาปิดกั้นถนน แต่ยังเปิดการจราจรบริเวณฝั่งอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา เช่นเดียวกับถนนตะนาวทั้งสองฝั่ง โดยมีผู้ชุมนุมและตำรวจดูแลความเรียบร้อย ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที มีการปิดการจราจรถนนราชดำเนินกลางฝั่งอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาเพิ่มเติม ส่งผลให้การจราจรบนถนนราชดำเนินกลางตั้งแต่แยกคอกวัวจนถึงบริเวณหน้าร้านอาหารเมธาวลัยศรแดง ถูกปิดจากนั้นผู้ชุมนุมราษฎรนำรถซาเล้งแดงลงถนนแล้ว จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศบริเวณแยก จปร.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่นำรถเมล์ ปอ สีเหลืองจอดติดกันอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเดินทางผ่านเป็นจำนวนมาก โดยมีรถเมล์ถึงสองชั้น ลวดหนามหนึ่งชั้น และในชั้นต่อไปเป็นรถตู้ตำรวจกว่า ยี่สิบ คัน กันอีกชั้นหนึ่ง โดยมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนหลายกองร้อย พร้อมด้วยโล่ป้องกันและกระบอกครบมือ เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่กลุ่มราษฎรอาจจะเดินทางมายังจุดนี้ ส่วนบริเวณแยกมัฆวาน ตำรวจติดป้ายห้ามใช้เส้นทางโดยเด็ดขาดตามพรบชุมนุมสาธารณะ มาตรา สิบเก้า โดยตำรวจตั้งแท่งแบรีเออร์เหล็กขนาดใหญ่ตั้งไว้อย่างแน่นหนา พร้อมมีลวดหนามอยู่ด้านหลัง พร้อมเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนกว่า สี่ กองร้อย นอกจากนี้ยังนำรถน้ำสลายการชุมนุมกว่า สาม คัน เตรียมพร้อมรับกลุ่มผู้ชุมนุม ถัดมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม United Front of Thammasat and Demonstration โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมเคลื่อนขบวนไปสำนักพระราชวัง ด้วยความเคารพในศักดิ์และศรีของความเป็นมนุษย์ เวลานี้ราษฎรได้แสดงเจตจำนงในการหวังให้ประเทศเรานี้มีสถาบันที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ มีรัฐธรรมนูญใหม่จากประชาชนที่ควรจะเป็นฉบับสุดท้าย มีรัฐบาลที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที แกนนำกลุ่มราษฎรประกาศให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวน โดยผู้ชุมนุมพร้อมใจกันเคลื่อนขบวนโดยรถแกนนำพร้อมกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มเคลื่อนขบวนจากถนนราชดำเนินกลาง มุ่งหน้าไปยังสำนักพระราชวัง บริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ด้านนางสาวภัสรวลี ธนกิจวิบูลย์ผล หรือน้องมาย แกนนำกลุ่มราษฎรได้เดินประกาศชักชวนผู้ชุมนุม เคลื่อนขบวนไปยังสำนักพระราชวังเพื่อยื่นจดหมาย ขณะเดียวกันมีการชูแผ่นไวนิลขนาดใหญ่รูปซองจดหมายจ่าหน้าซองระบุว่าผู้ส่งคือราษฎร ต่อมา สิบแปดนาฬิกา ตำรวจเข้ามาเจรจาแกนนำราษฎรบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ เพื่อพูดเพื่อพูดคุยถึงเส้นทางการชุมนุมไปยังสำนักพระราชวัง บริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เนื่องจากเป็นเขตพระราชทานอาจผิดพรบการชุมนุม โดยผู้ชุมนุมบางส่วนเลยตัดสินเลี่ยงไปใช้เส้นทางย่อยอื่นๆอย่างถนนเลียบคลองหลอด จากนั้นเจ้าหน้าที่ยอมเปิดเส้นทางให้ผู้ชุมนุมได้เคลียร์ต่อไป จากนั้นผู้ชุมนุมเคลื่อนไปถึงบริเวณสนามหลวง และเผชิญหน้ากับแนวรถเมล์พร้อมรถน้ำสองคันที่จอดขวางอยู่ โดยตำรวจยังประกาศข้างหน้าเป็นพื้นที่พระราชทาน หากเข้าไปจะมีความผิดทางกฎหมาย <coughs> จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ผู้ชุมนุมได้ดันรถเมล์ที่ขวางออกจากเส้นทางก่อนเจอแนวลวดหนามและรถตู้ของตำรวจอีกชั้น รวมถึงเผชิญหน้ากับรถฉีดน้ำแรงดันสูงที่ตำรวจเคยใช้ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาด้วย โดยตำรวจยังประกาศอย่างต่อเนื่องห้ามเข้ามาพื้นที่นี้โดยเด็ดขาด พร้อมให้ส่งตัวแทนมาพูดคุยเจรจากัน ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม ก่อนผู้ชุมนุมจะเข้าไปดันรถเมล์และดึงลวดหนามออก โดยสถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดมาก ก่อนผู้ชุมนุมจะฮือเข้าไปในสนามหลวง ทำให้การ์ดต้องเข้ามาห้ามปราม จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตำรวจได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่า ในนามนครบาล การฉีดน้ำเมื่อสักครู่เป็นความผิดพลาด และจะไม่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมแล้ว พร้อมขอให้เปิดพื้นที่เจรจากับผู้ชุมนุม ถัดมาเวลา สิบเก้านาฬิกา ตัวแทนผู้ชุมนุมได้เข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ หลังเหตุการณ์ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม โดยการพูดคุยเจ้าหน้าที่ต้องการให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุม ก่อนเจ้าหน้าที่จะไม่ขอเจรจากับผู้ชุมนุมแล้ว ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ชุมนุมอย่างมาก จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที พลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์ ผบก.นหก ในฐานะผบ.ควบคุมสถานการณ์กล่าวชี้แจงกับผู้ชุมนุมว่า เรากั้นแนวไว้เพื่อไม่ต้องการให้น้องๆทำผิดกฎหมาย แม้อยู่นอกรั้วก็เจรจาได้ ถ้าน้องๆยังจะเข้ามาเราจึงต้องฉีดน้ำเพื่อเตือน ขอร้องน้องๆอย่าฝ่าแนวกั้นเข้ามาเราเสียใจแต่เราไม่ต้องการให้น้องๆฝ่าแนวกั้นเข้าไป ทั้งนี้ระหว่างที่พลตำรวจตรีเมธีกล่าวชี้แจงผู้ชุมนุม ส่งผลให้มีส่งผลให้ผู้ชุมนุมบางส่วนไม่พอใจ ตะโกนด่าทอสวนขึ้นมาเป็นระยะ ขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์